สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถัง รถยนต์และยานยนต์ทางทหารจากทั่วโลกแบบเจาะลึก วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถถัง XM 803 ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่มีความน่าสนใจอย่างมากในประวัติศาสตร์การพัฒนารถถังของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกนำเข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดการพัฒนาแนวคิดและเทคโนโลยีใหม่ๆของรถถังในยุคถัดมา XM 803 เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1970 โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเป็นรถถังหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่จะมาแทนที่รุ่น M60 ซึ่งใช้งานมานานแล้ว โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและเยอรมนีร่วมมือกันพัฒนารถถัง MBT 70 แต่ด้วยปัญหาความซับซ้อนค่าใช้จ่ายที่สูงและความแตกต่างด้านวิศวกรรมทำให้โครงการ MBT 70 ต้องถูกยกเลิกสหรัฐอเมริกาจึงตัดสินใจพัฒนารถถังในแบบของตนเอง และนั่นก็คือ XM 803 สิ่งที่น่าสนใจคือ XM 803 ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะที่ไม่ด้อยไปกว่ารถถังในยุโรปขณะนั้นมันถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเทคโนโลยีของ MBT 70 แต่มีการปรับให้เรียบง่ายขึ้นเพื่อลดค่าใช้จ่าย โดยยังคงความล้ำสมัยด้านอาวุธและการป้องกัน XM 803 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 152 มิลลิเมตร แบบ XM 150E5 ซึ่งสามารถยิงทั้งกระสุนปืนธรรมดาและจรวดนำวิถีชินเลลักได้จุดนี้ถือว่าล้ำยุคมากเพราะในขณะนั้นไม่ค่อยมีรถถังใดที่สามารถรวมพลังการยิงทั้งสองรูปแบบเข้าไว้ด้วยกันในระบบเดียว ในด้านเครื่องยนต์ XM 803 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่สามารถขับเคลื่อนรถถังซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า 50 ตันได้อย่างคล่องตัวความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสภาพสนามรบในยุคนั้น ระบบกันสะเทือนของรถถังถูกพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีในภูมิประเทศที่ขรุขระและยังให้ความนุ่มนวลกับลูกเรือภายในรถถัง ระบบเกราะของ XM 803 ถูกออกแบบมาให้มีความหนาและแข็งแกร่งเพื่อป้องกันการโจมตีจากกระสุนปืนใหญ่และอาวุธต่อต้านรถถังในยุคนั้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบป้องกัน NBC หรือ Nuclear Biological Chemical ซึ่งทำให้ลูกเรือสามารถอยู่ภายในรถได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีอาวุธเคมีหรือรังสีปนเปื้อน ถึงแม้ XM 803 จะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจแต่ปัญหาหลักคือค่าใช้จ่ายในการพัฒนาที่สูงมาก ในยุคนั้นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาต้องใช้งบประมาณมหาศาลไปกับสงครามเวียดนามและโครงการด้านการทหารอื่นๆทำให้โครงการ XM 803 ถูกมองว่ามีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้รับ อีกทั้งเทคโนโลยีบางส่วนยังไม่สมบูรณ์แบบพอสำหรับการนำไปใช้งานจริง กองทัพสหรัฐอเมริกาจึงตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้ในที่สุด และหันไปพัฒนารถถังรุ่นใหม่อย่าง XM1 ซึ่งต่อมาก็คือ M1 Abrams ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ในแง่ของราคาหากจะตีมูลค่าของ XM 803 ในยุคนั้นคาดว่าต้นทุนต่อคันจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากในช่วงทศวรรษ 1970 หากเปรียบเทียบกับค่าเงินในปัจจุบัน ราคาของมันอาจสูงเกิน 10 ล้านดอลลาร์ต่อคันเลยทีเดียว ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้โครงการต้องถูกหยุดไป เพราะไม่สามารถผลิตจำนวนมากได้โดยไม่กระทบต่อเศรษฐกิจและงบประมาณทางทหาร อย่างไรก็ตามมรดกที่ XM 803 ทิ้งไว้ไม่ได้หายไปไหนเทคโนโลยีหลายอย่างที่ถูกทดลองใช้ในโครงการนี้ เช่นระบบควบคุมการยิงระบบเกราะและแนวคิดด้านความคล่องตัวถูกนำไปพัฒนาต่อและใช้จริงในรถถังรุ่น M1 Abrams ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุดในโลก XM 803 จึงถือเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่การผลิตจริงแต่ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจและองค์ความรู้ที่ต่อยอดสู่ความสำเร็จในอนาคต รถถัง XM 803 จึงเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การทดลองและเรียนรู้ในวงการยุทโธปกรณ์ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ยังสามารถมีคุณค่าในเชิงการพัฒนาและนวัตกรรม เพราะแม้จะไม่ได้ปรากฏบนสนามรบจริง แต่ก็เป็นรากฐานของความก้าวหน้าที่เราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังและยานยนต์ทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะพาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย I see you next video.